ดูบอลสด อาร์เซนอลพบแมนยูช่องถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเศษ สองพันยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่ ดูบอลสด อาร์เซนอลพบแมนยูช่องถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเศษ สองพันยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่ นับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์สำหรับอาร์เซนอลที่ต้องเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งจะเรียกคืนความมั่นใจมาในนัดที่แล้ว หลังจากเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้อย่างหวุดหวิด ดูบอลสด ขณะเดียวกันเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเองช่วงเริ่มฤดูกาลมาสาม นัดดูท่าว่าจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่แฟนๆเดอะกันเนอร์สต้องการซึ่งสามนัดพวกเขามีเจ็ดคะแนน รั้งอันดับที่หกของตาราง แน่นอนว่าการเล่นในบ้านครั้งนี้พวกเขาต้องการสามคะแนนเท่านั้น โดยโปรแกรมบอลวันอาทิตย์ที่วันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาลิเวอร์พูลพบแอสตันวิลล่า ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่ง ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาคริสตัลพาเลซพบวูฟแฮมตัน ไอ ดี สเตชั่น แปดร้อยเก้าสิบสี่ ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่ง ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสอง ทรู สี่ เค สี่ร้อย มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูบอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ลิเวอร์พูลพบแอสตันวิลล่า ชมถ่ายทอดสด ลิเวอร์พูลพบแอสตันวิลล่า ชมถ่ายทอดสด อาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชมถ่ายทอดสด อาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชมถ่ายทอดสด มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูไลฟ์สกอร์สดทุกคู่น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า